ใส่ในแพ็กเกจแบบไหนก็ดูพรีเมียมดูแพงไปหมด สวัสดีค่ะ พี่แตงกวาจากบริษัท Pariyawat Laboratory จำกัดนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเซรั่มสูตรหน้าขายอีกสูตรหนึ่งค่ะ นั่นก็คือเซรั่มทองคำใส่ในแพ็กเกจไหนก็สวย แบบหัวปั๊มสุญญากาศก็ดี แบบ dropper ก็ดูหรูหรา Gold Serum Plus วิตามินซีหรือว่าเซรั่มทองคำในตำนานนั่นเองนะคะ ช่วยเรื่องของกระจ่างใสคุมมันใบหน้าลดเลือนริ้วรอยแห่งวัย และยังช่วยขับล้างสารพิษ หรือว่าฟื้นฟูเซลล์ผิวที่ถูกกระทบจากสารพิษสารเคมีต่างๆได้อีกด้วย สูตรนี้เป็นเซรั่มหน้าขาวที่เราใส่ผงทองคำเพิ่มเข้าไปในสูตร ผงทองคำที่เราเลือกใช้จะเป็นผงทองคำ ยี่สิบสี่ เค บริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และโมเลกุลเล็กระดับเปปไทด์ชื่อว่า Gold Peptide นะคะทำไมเลือกผงทองคำตัวนี้ล่ะ ราคาสูงนะ เพราะว่าเราอยากให้ผงทองคำอันเนี้ยซึมลงไปและบำรุงผิวได้จริงๆ ไม่ใช่แค่เคลือบผิวให้ความทองความ glow เฉยๆ อยากให้บำรุงแล้วได้ฟื้นฟูเซลล์ผิวได้ด้วย นอกจาก Gold Peptide ยังมี allantoin นะคะ ที่ช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพ น้ำตาลแลมโนสลดการระคายเคืองจากฝรั่งเศส สารสกัดจากบีทรูทช่วยยับยั้งกระบวนการแพ้และกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน Green Tea Extract สารสกัดจากชาเขียว ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพออกไปอย่างอ่อนโยน คืนความสดชื่นสดใสให้กับเซลล์ผิว whitening ก็ใส่ให้หลายตัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ascorbic acid สารสกัดจากมะละกอ alpha arbutin niacinamide นะคะ เป็นสารสกัดที่นำเข้าจากต่างประเทศจากฝั่งยุโรปทุกตัวเลย เซรั่มทองคำเป็นอีกหนึ่งสูตรที่น่าสนใจในการสร้างแบรนด์นะคะ ด้วยสรรพคุณที่โดดเด่นสารสกัดที่พรีเมียม รับรองไม่แพ้เจ้าไหนในตลาดแน่นอน ที่สำคัญเนื้อสวย ใส่ในแพ็กเกจแบบไหนก็ดูพรีเมียมดูแพงไปหมด สนใจสามารถสั่งซื้อ tester ไปลองก่อนได้นะคะ ใช้แล้วดีใช้แล้วชอบสั่งผลิตแบรนด์ได้เลยค่ะ สูตรมาตรฐานขั้นต่ำเพียง ห้า กิโลกรัมเท่านั้นนะคะ บรรจุกี่ มล. ก็ได้ขึ้นอยู่กับแบรนด์ของลูกค้าเลยค่ะ แต่ถ้าอยากจะได้ความแตกต่างหรือว่าความแปลกใหม่มากกว่านี้ สามารถแจ้งรายละเอียดกับทาง พี ไอ ดี ได้เลยนะคะ พัฒนาสูตรได้ทุกรูปแบบที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ ปรึกษาปัญหาผิวหรือปรึกษาสร้างแบรนด์ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ พี่แตงกวาแปะช่องทางไว้ให้แล้วค่ะ ทักกันเข้ามาเยอะๆได้เลยนะคะ รอตอบอยู่จ้า